สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทภัทรแก้วนพา วันนี้จะมาสอนลง Windows 10 Pro นะคะ แอนตี้ไวรัสเดี๋ยวสักครู่ กดที่ Manage Setting ค่ะ ปิดนะคะ กด Yes แล้วก็ปิดให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่อินเทอร์เน็ตนะคะ กดปิดให้หมดเลยค่ะ Disable นะคะ คลิกขวา Disable หลังจากนั้นเราจะทำการเสียบแฟลชไดรฟ์นะคะเสียบไดรฟ์เสร็จแล้วเราก็จะกด Restart ค่ะ พอจอดับก็เตรียมตัวกด F12 นะคะ ต่อไปนะคะ กดที่ USB Partition Tool นะคะ อันแรกเป็นภาษาอังกฤษ อันที่สองค้นหาเป็นภาษาไทยค่ะ หลังจากนั้นอันที่สามเปลี่ยนเป็น US นะคะ กด Next ค่ะ Install now กด I don't have a product key นะคะ Windows 10 Pro ค่ะ กด Next ได้เลยค่ะ I accept the license term นะคะ กด Next ค่ะ Custom Install หลังจากนั้นก็ลบให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นกด New นะคะ เราจะสมมติพื้นที่ที่ 250คูณ1024 ค่ะ ก็จะได้ 256,000 นะคะ กด Apply ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเราจะเอาเป็น 150คูณ1024 นะคะ ก็จะได้ 156,300 นะคะ กด Apply ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นพื้นที่ที่เหลือค่ะ กด Apply ได้เลย ไปที่ 249 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ ต่อไปก็รอไฟล์ดาวน์โหลดจนถึง 100 ครบทุกอันค่ะ แล้วมันจะมีนับถอยหลัง 10 วิ พอจอฟ้าแล้วก็จอดับก็ถอดแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ รอจนกว่าจอจะดับนะคะ ถอดแฟลชไดรฟ์เลยค่ะ รอเครื่องเปิดนะคะ รอจอติดนะคะ จอติดแล้วนะคะ กด Thailand กด Yes นะคะ กด US กด Yes ค่ะ Add Layout หา Thailand เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ กด Next ค่ะ Add Layout เลยค่ะ I don't have internet นะคะ I don't have internet นะคะ Continue อีกรอบค่ะใส่ชื่อคอมเลยนะคะ คอม 5 กด next เลยนะคะ Password กด next ค่ะ รอสักครู่นะคะ กด accept ค่ะ นี่นะคะ เราคอมเปิดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กดคลิกขวากด Personalize ค่ะ กดทีมนะคะ กดไปที่ Desktop Icon Setting ค่ะ ติ๊กถูกให้หมดเลยค่ะ Apply ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปกดไปที่ภาษาคลิกซ้ายค่ะ กด Language Personal เพออะไรที่อย่างค่ะ กด Keyboard Input ค่ะ Change Key Ground Icon โอเค Apply โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คลิกขวาที่ This PC กด Manage ต่อไปกด Disk Manage เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อไดเป็นได I ค่ะ เพราะถ้ามีชื่อไดดีอยู่แล้วเราจะใช้ซ้ำไม่ได้นะคะ กดไปที่